สวยนี่นะเถอะ
เอามึงดู
กูกู
ฮือ กดกุ๊บออกแล้วป่ะนี่ไป
จมเลยจมเลยเอามา
ดึง โอ้โห โอ้ ใส่เราไป ว้าว โอ้ย สบายดีพ่อพี่น้อง กราบสบายดีพ่อพี่น้อง เบิดสุขูสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่ากันยินดีต้อนรับเนาะพี่น้องเนาะเข้าสู่ ช่องน้องไซลาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กับผมพ่อกับน้องไซลาในตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มาอยู่ที่บรรยากาศอยู่ที่เฮือนน้องดาวพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ากชิมากับพากันคนดินเข้า ห้องเฮือนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เนาะไปพี่น้องอ่าเฮาเข้าไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องเนาะบาททีเดียวเนาะ อ่า แล้วก็เข้าไปทักทายสบายดีทางน้องๆเลยพี่น้องเลย คุณน่ะ กำลังส่วนอ่าตักดินอยู่ อ้าวสบายดีน้องเตยทองเนาะ
โดยสบายดี
อ่าติโทพี่น้องเลย กำลังจวดจากกันอยู่พี่น้องเลยเนาะ เนื่องจากบ่ได้เวียกเห็นงานพี่น้องเลย มาเป็นเวลาสามมื้อพี่น้องเนาะ อ่า เอาเอาสวยทองเอา ปึ๊บว่าน้องหลาได้ลงไปอัน ทางแข่งขมวนพี่น้องเลย อ่าส่งสการยาขึ้นมาแล้วก็พอดี ต่องานในบ้านเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพอดีมีงานบุญพระป่าพี่น้องในบ้านใหญ่ก็ได้ ก็ไปถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งซ้ำเนาะ อ่าต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆพี่น้องเลย อ่า เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ค่อยจัดใหญ่ปานใดพี่น้องเนาะ ก็ได้ไปค่อยถ่าย มามื้อนี้พี่น้องก็เลยมาลุย เวียกลุยงานต่อพี่น้องเลย อ่าก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะเพราะทรายก็ยังขาดอยู่พี่น้องเลยทรายเบิด อ่าตอนนี้เพิ่นก็เลย มา สุกดินไปน้องจ้อยไป ลุย อ่าไปสวยทอง เอิบ ไป เอาสบายดีทางน้องดาวเนาะ
โดย สบายดี
อ่าพี่น้องเลยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่น้องดาวเจ้า
โดย
กินแล้วพี่น้องเลย มาทางน้องจ้อยก็ เริ่มลุยมือกุกกัวกันแล้วพี่น้องเลย เอาสบายดีน้องจ้อยเนาะ
โดยสบายดี
มากันเป็นแถวเลยพี่น้องเลยเอาเอาเอาลุยลุยลุย พากันตัก อ่า ดินเข้าเฮือนพี่น้องเลยมื้อนี้ มาเข้ากับวัยรุ่นสี่หนุ่มพี่น้องเนาะ อ่าแต่เก้าเป็นสามมื้อนี้เป็นสี่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าน้องจ้อยนำเนาะ อ่า มีแต่งานพี่น้องในช่วงนี้ก็ได้ เงินคำก็ บ่ค่อยได้เก็บเลยเบิดตลอดเนาะน้องจ้อย
โดย
<laughs> น้องจ้อยเด้มีติดตัวอยู่บ่
บ่
บ่มี
โดย
นะ
เงินที่ชื่อบ้านยังบ่มีเลย
พี่น้อง นะบัดนี้เนาะ ทางหัวหน้าเพิ่นก็เบิดได้ได้พี่น้องเอ้ยทางพ่อก็ได้ เอาเอาเงินนำสาวบุญมื้อนั้นก็เบิดพอดีอันให้ค่าลูกน้องเบิดนะ ผู้ผู้ละล้านสองล้านพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า อ่าพอดีเบิด ไปน้องจ้อยลุย เอ๊บไป น้องเอ้ย อู้ ใส่คน ร้อยแล้วสองห้องน้องพุ่นนะ มื้อนี้อ่า เขาห้องตัวนี้พี่น้องเอ้ย ดินเนี่ยเบิ่งหน้าสีบ่พอเบิ่งน้องสลาว่าเนาะ คาดว่าพี่น้องเอ้ย เด้ ก็ยังบ่หลายปานใดเนาะดินหันก็เบิดแล้ว น้อยเดียวพี่น้องเอ้ย คนดินนี่เบิดก็สิได้ พากันไปหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่าสิชวนกันไปลงหนองต่อเมื่อวานอีกบ่ได้พี่น้องลงหนองซ่าตอนนั้นเนาะ หาแก้มือลงหนองใหม่มื้อมื้อแรงนั่นตอนเที่ยงนี้ ระวังเด้อเนาะจับก้อนดินก้อนหยังนะ อ่าน้องหลาเสียวถ้าได้บ่อยากกล้าจับปานใดเด้แถวนี้นะ เพราะว่าไม่งอดพี่น้องเอ้ยมันส้นตามขี้ดินนี่เนาะ แต่ย่าน เออใส่กรุ๊ปอย่างหมวกน้องจ้อยคือบ่ใส่กรุ๊ป ไปหาหากรุ๊ปแม่มาใส่นะ อ่าเดี๋ยวน้องหลาไปหากรุ๊ปมาให้เพิ่นก่อนพี่น้องเลยยังมีอยู่บ่สวยทองกรุ๊ปนะ
ยังมีอยู่อยู่ในเฮือน
อ่าจักอันนะ
สามสี่อัน
โอ้หลายอันอยู่ซะเนาะ มาพี่น้องเลย ปึ๊บ เมื่อนั้นก็โซ่กันเทคานตัวนี้เนาะเด็ก พี่น้องเลย สมากรุ๊ปเลย เทคานกันไว้เบิดแล้ว มาออกมาบัดนี้พี่น้องเลย <laughs> น้องดาวน้องดาวกุ๊บ ฮะ
บ่
บเอา
ได้หมวกแล้ว
ได้หมวกแล้วเอาน้องจ้อยเอาบ่นี่
โดย
กุ๊บนี่กุ๊บบุยสายได้ โดยโดยไปแห้งไปเลย
เอาไว้เอาไว้
ไป โอ้ยพี่น้องเลย แล่อย่างเดียวเพิ่นนี่ เอาเบิดดินนี่ก็พักแล้วไปลุย ดินกับบ่พอเนาะน้องดาวเนาะ พอดีกระเทินพี่น้องไอ้บัด กะว่าเต็มบ่หาดาวห้องจะบ่เต็มดอกเนาะ ใครใช้ได้แต่ครึ่งพี่น้องเลย ยังบ่หลายซับ หน่อยเดียว บรรยากาศพี่น้องเลย โอ้ยอย่างก้อนใหญ่ตัวนี้แล้วเนาะนี่ เอาไว้รอบสุดท้ายนี่พี่น้องเลย เอาไว้เอาช็อต ย่อรถผู้ใดสิย่อนะ ใส่ล้อน้องจ้อยว่าน้องจ้อย ก้อนใหญ่พี่น้องเลย โจมใส่เลย แต่เพื่อนน้องดาวก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้วพี่น้องเลย อ่า ก็ก็สิเริ่มคุ้งแล้วเนาะ อ่าเริ่มเทคานเทคานแล้วก็ก่อบันนี้ก็ เต็มแล้วพี่น้องเลย แต่ก็ทรายยังก็เบิดแล้วเนาะ เดี๋ยวก็อ่า ใกล้จะจบคลิปเดี๋ยวน้องหลาจะไปเลาะให้พ่อพี่น้องเบิ่งกันเนาะ ทางนี้ก็มีแต่งานพี่น้องเลยทางพ่อก็บ่ได้มาซ้ำมื้อนี้ก็ได้ ค้างานอีกแหละงานแจกพี่น้องเลย งานแจกอยู่ทางบ้านนั่นแหละ ญาติพี่น้องเนาะ อ่าปัดปะบ่ได้อีกพี่น้องเลยก็เลยคา เบิ่งเรียกเบิ่งงานนำเพิ่น ก็เลยน้องๆมาตักดินเข้ามานี่ เนาะว่างๆแน่มาซอยน้องดาวเพิ่น ทางน้องเตยทองกับน้องจ้อยสละเวลามาพี่น้องเลย มาซอยน้องดาวโดยเฉพาะได้น้องดาวไอ้นี่นะ โอ้ ทำอะไรเพิ่นก็ได้กลับบ้านไปแล้วพี่น้องเลย ได้เงินแล้วเมื่อปะหมู่เนาะบ่ไรนะเนาะน้องดาว โอ้ยพี่น้องเลยเบิ่งเงินนำทางพ่อเนาะแต่เพิ่นก็เมื่อบ้านเลย มาหาเมียเพิ่นเลย ไหวว่าน้องจ้อย สุกผู้เดียวแล้ววะนี่ เมาพี่น้องเมาผู้เดียว เพิ่นท่าอันน้องเตยทองกับน้องดาวตักโลดสองคนอยู่ผู้เดียวก็ได้เห็นป่ะ บ่เมื่อยได้ดาวเห็นป่ะอยู่นะบ่เมื่อยเห็นป่ะ <laughs> โอ้ <laughs> ไปไปเบิดอยาดอกมันนี่นะ ไปลุยใจลุย เอ๊บ อ่ะเดี๋ยวพี่น้องไอเดียขอไปอ่าซอยน้องจ้อยก่อนจากล่อสองล่อเนาะ ไปเดี๋ยวน้องหลาหามุม อ่าวางกล้องไว้ก่อน เอ๊บ มาน้องจ้อยซอยในจากล่อ ไป โยโยโย
เอาเอาเอา
รอรอจอก ไม่ได้เลยครับ เอาเอาลุยลุยลุย เออตกนักได้ตัวนี้นะเนาะว่าจากย้อน ไอ้น้องจ้อยรอจะเต็มแล้วนะ ใส่กระช่องใส่ นี่นี่ย่อใส่ก้อนใหญ่นี่นะใส่ป่ะนี่
มาเนาะ
มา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 ใส่ท้องนี่
สองคนก็ได้อ่ะ
ได้มาหุดเกี่ยวคนนี่
ได้
ไปยกเออ ยกยกไม่ได้ เออ มาแม่อะไร ว่าแต่เมื่อนั้นข่อยย่อผู้เดียวก็ได้เด็ดอ่ะย่อมันผู้เดียวก็ได้ว่ามันอ่ะยก อย่าหลุดมือนะหลุดตุกตีน
ย่อ
บ่ขึ้นเด้อเสือทอง
ขึ้นอยู่มันย่อมาขึ้นว่าเหรอ
มามา เอาไหมดูเสือทองผู้เดียววะนี่ ผู้เดียวได้บ่
บ่ขึ้นนะถอย
บ่ได้ เออ เอาไผสิเบิ่งแห้งดูพี่น้องเลย
กูก็ช่วยนี่นะเถอะ
เอามึงดู
เออ
เออ กดกุบออกแล้วบ่นี่ไป
จมเลยจมเลย
ดึง โอ้โห โอ้ใส่เราไป ว้าว โอ้ย ว้าโต
อยู่ไป
ไปมานี่ ลุยลุยลุยเออ โอ้ยน้องเอ้ย โอ้โห โอ้ปอโอ้ยเรียบร้อย เนาะ น้องดาวอ่ากับน้องหล่าย่อขึ้นพี่น้องเลย ว้ายสือทองกับน้องจ้อยแห้งกว่า สือทองกับน้องจ้อยคือสิแห้งแท้นี่ <laughs> ลือกันต่อลือกันต่อ มาพี่น้องยัดกล้องบ่เห็นเนาะเดี๋ยวน้องหลายหาวาง มุมไกลๆแน่อ่า พอได้ซอยเวียกกันผลไม้ผลมือพี่น้องเลย ไปถือทองไปตักตัก เดี๋ยวก็เบิดละดินนี่นะแป๊บเดียวนะ สิเบิดละ ข้าจะตักเบิดคักก็มันเป็นคุมเนาะดาว
โดย
ปล่อยมันผมๆแน่นอยนึงพี่น้องเลย พอพออยู่นี่มันเป็นตะลุกเด้
มันลุก
มา ตักเดี๋ยวครับ จะจงดูจอยนังกรกระดินนะ ระวังเลยเนาะ <laughs> ยังเสียวมืออยู่จับกระดินนี่กันนะ นักส่วนที่ใช้เชือกกันยาวเบิด นักสุกเชือกกันสั้นเบิดสอง
ห่อนเนาะเหมือนนี้เนาะ
บ่ได้ฮ้อนนะหนาวหนาวจังหน่อยนึงน้องจ้อยเอ้ย จะว่าฮ้อนอย่างนี้เนาะดาว มันแดดชื่อมันหนาวหนาวนะ แดดพี่น้องเลย
เอา
ไป กล้องไปสิบ่ไหวแล้วมันจะตากแดดนี่ ตักดาวตัก เห็นได้คือช่องหอบเลย เอาเอาเออ ระวังระดาวเด้อเบิ่งข้างในได้ อ่า เอ้ยไอ้ขึ้นมาแล้วบ่ได้ได้เนาะ เออ <laughs> ตัวนี้มันเบาเนาะ
นักกัน
ตัวนี้ <laughs> เบิ่งขึ้นย่อคือเบาจะอย่าแวดขึ้นวะ อืม เอาเดียวก็เบิดเดียวก็เบิดยังไงเดียวจุ่มเดียวนะ อ่าต่อพี่น้องหายใจหอบเติมหนึ่งอยู่ เนาะ โอ้ย ระวังมือจะได้ดาวข้างในได้ ไป โอ้ <laughs> มันเป็นดินตัวนี้ก็ พอดีมันมุยหินแห่เนาะตัวก้อนนั้นคือว่าบ่ได้ใหญ่ปานใดนะคือนักอะไรรอใช่พี่น้องเลย
มันเป็น <laughs> อีแหน่เบิด
มันเป็นมะขีนเนาะ มะขีนโอบไว้พี่น้องเลย มันเป็นก้อนหินก็เลยนัก เอาเอาเอา จังหน่อยเบิดมา ลุยอีกประมาณอีกสิบล้อเบิดแล้วนี่นะ ไปพี่น้องเอ้ยมาลุยกับน้องจ้อยต่อบัดนี้ ช่วยน้องจ้อยก่อน ตักเต็มรถใส่ท้อง นี่กู ก็แต่มันมีสายนี่ ใส่มาสองอ่ะ ไป ส่วนเบิด เลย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 นี่ แป๊บเดียวแป๊บเดียวอดเอาเบิดตัวนี้ก่อน เออใจเออแต่ในพี่น้องกับไฟ มันแดดเนาะ ฮะนี่เบิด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 นี่กับพ่อ สิเบิดมาเล่น น้อยเดียว อีกน้อยเดียวน้อยเดียวกับเบิดถึงท้อง อ่ะ ซ้อน เบิดแล้วได้นะ ประมาณสี่ล้อห้าล้ออะไร พอเขานี่ ไป เร่ง มา เกียร์ดาวโอ้ เห็นได้หอบแล้ววะเออพี่น้องเลย แดด ไปไปไป ไปกับพักกินน้ำก่อนเดี๋ยวยังลุยต่อก็ได้ ฮ่าตัว โอ้น้องจ้อยก็ได้ โอ้ พี่น้องเลย ไปไปโค้งโค้ง พักกินน้ำก่อนน้องจ้อย รายการแต่ละคนคือเต้นเต้น เปียกหมดเลย ฮ้อนพี่น้องเลย อ่าตัวเป็นไรน้องจ้อย ยังสวยท้องนะผมเพิ่นยังเมาผู้เดียวเพิ่นอยู่ อ่าตัว เบิดเลยพี่น้องยังไรเดียวเนาะ ยังบ่หลาย ถือว่าไวเติบเนาะ ทางเฮ็ดในสุกดินนี่พี่น้องเช้านาที สิเบิดละ หา <laughs> ได้เช้านาทีได้นี่นะ โอ้ เอาเอาส่วนเล็กน้อยแล้วก็ หยุดพี่น้องเลย เนาะ อ่าพัก ส่วนถมพอดีบ่พ่อทำพี่น้องดินกันเนาะ อ่าจ้างน้องดาวสิไปหาเอาอยู่ไสบาทนี่ <laughs> โอ้ยพี่น้องเลยดินยามนี่ซ้ำเนาะดินแข็ง เราจะขุดตามคันหน้านี่ก็ได้ อ่าซ้อนซ้อนน้องจ้อยเอาลุยลุยกันเล็กน้อยแล้วก็ อ่า โอ้เกือบซับตีน <laughs> จะได้นิ้วตีนลุดแล้วน้องจ้อยเออเห็นหมูชวนยังยางเขามาเหยียบนี่หรอดาว <laughs> ยังไง <laughs> มาสู่คือกันแล้วตัวนี้ก็ได้พี่น้องเลย เห็นหมูชวนจิบจิบยังยางเขามาเหยียบอยู่ จะได้ก็นิ้วตีนลุดเนี่ยก็พอแห้ง
และแนวหาแนวตีนละ
เออ ว่าส่วนดินเขาเฮือน้องดาวเพราะว่านี่ตีนขาดว่ะเพราะไอ้น้องดาวโอ้ยลุบแล้วเดี๋ยวนี้น้องจอยลุบแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยบ่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ตีเหี้ย
<laughs> นี่ตีนเฮียพี่น้องไง ว่าเงินใครงานก็บ่ได้นี่ตีนก็หลุดอีก มีแต่น้องตีทองไปหาตีนไก่แล้วมันเย็บใส่ <laughs> ตีนไก่
เอาตีนหมูเหรอ
เอาตีน <laughs> เอานิ้วเอาเอานิ้วเอานิ้วตีนหนูบ่
ว่า ตีนไก่ก็ขาดไว้เอา เอาตีนหมูเอาจะขาด
<laughs> โอ้ตีนหมูเนาะ มันแบบบ่ได้ใช้เกิบเนาะดาว
เลย
<laughs> บ่ได้ใช้เกิบเลยน้องจอย <laughs> บ่หยอกน้องจอยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นขี่ก็ไปแตะเอาหน่อย ไปชนะพี่น้องเอ้ยก็โอเคเนาะก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับคลิปนี้ก็น้องไสลาจะขอตัวลาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ดินก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยตอนนี้แล้วอ้าวสบายดีเด้อบ่สุขสุขคนเนาะ
โดยสบายดี
ไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้เดี๋ยวน้องหลาสิมาเลาะเบิ่ง อ่า ดินทรายก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เราดินทรายก่อน แล้วก็จะขอเจ้าคลิปพี่น้องเอ้ยเด้ ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยแห่ก็เบิดแล้วเนาะ ทรายนี่ก็ ยังบ่ค่อนข้างหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนเนาะ สิน้อยสิหลายจังได มันมีแต่ไม้แต่ตอกพี่น้องเอ้ย เต็มอยู่เนาะเด้ ก็ยังบ่หลายพี่น้องก็ยังเท่านี้แหล้วเนาะ อ่า แฮ่ แฮ่นี่ก็ยังพอได้อยู่ ไปโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็น้องไซลาจะขอตัวลาเด้อพี่น้องเนาะ อ่าไปพบพ่อคลิปหน้าพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายพี่น้องเลยเนาะอ้าวก็สบายดีพ่อพี่น้องเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเลย อ้าวสบายดีพี่น้องเนาะ